เอาเอานะช้อนส้อม วันนี้ลืมซื้อ เอาอันนี้เอาอันไหนหยิบเลยค่ะ ห้าบาท จ้ะ หยิบเลยลูก
นี่กับอะไร
ฮอทดอก เอายำกี่บาท ห้าบาท ขอบคุณครับ จ้า เอาน้ำก็ มะม่วงห้าบาทเหรอ พริกเกลืออยู่ฝั่งนี้นะ จ้า เอาหยิบ สิบห้าบาท พริกเกลืออยู่นี่เออไป
รีบเลยตั้งหนาวะลูกมึงอะ
ไปตั้งแต่เช้าละ ครับ
เรียกเพื่อนไปจ่ายตังค์เหรอ
เออเรียกเพื่อนไปจ่ายตังค์
ดีว่ะ เอาให้หลายอันเดี๋ยวเรียกเพื่อนไปจ่ายเผื่อ
เอาน้อย
ใบนั่นน่ะใบตดหมูตดหมานะพ่อเอามา
เอาน้ำ เอาหยิบเลยค่ะ
ต้มกินเลย
ขอบคุณค่ะ
ใบตดหมูตดหมานะต้มกินนะพ่อดี
ก็ไป วัน
เต็มเลย
ไม่มีจอ
เราจะเอามาปลูกไว้นี่นะ
เอาหาแล้วลูก ค่าบาทครับขอบคุณครับ <laughs> มันไม่
เอาเอาแบงค์สิบเลย
ขอบคุณครับเอาแบงค์สิบเลย
พอแล้ว อ่ะ
ยังไม่ได้ เอาอะไรจ้าเลือกเลยค่ะ คุณครับโอ้เลยจ้าเหลือแค่นี้ เอายำเหรอเอากี่บาทเหรอ สามสิบ เอาน้ำไปห้าบาท อ่า ไปจ้างเอาอะไรคะวันนี้สาวน้อย
ไปแลกแดงหรือว่ายังไง เอาอะไรจ๊ะ
วันนี้เอาอะไรคะ จ้า
ใส่
ถุงนี่ไงลูกเทให้หมดเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เทเลยลูกเทเลย
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มนะลูกใส่พอดีพอดีนะ เดี๋ยวเค็มไหม เอาอะไรจ้า หยิบเลยลูกมะม่วงฮอทดอกข้าวหนูเอาไหนลูก เอาไหนดีหยิบเลย
เอาเลยลูก
อาลุ มะม่วงห้าบาทลูกอ่าตักพริกเกลือเองเลย อ่ะพี่ชายทำตาให้ตัวเล็ก
ฮะ
ไม่เอาอะไรลูกหยิบเลยผู้ชายคนนี้
ฮะ
น้องน้องคนนี้ ไม่เอาอะไรหยิบเลย น้ำห้าบาทพี่ชายน้ำห้าบาทลูก
เกลือแล้วลูกมะม่วงถึงจะอร่อยนะลูก
อืมต้องใส่พริกเกลือนะไม่ใส่พริกเกลือนี่เปรี้ยวเกินไปกินไม่ได้นะลูก พี่ชาย อ่ะ
ตักเอาเองเลย ยิ้มเลย
ไม่ อ่าไว้นั่นเลยลูก วันนี้อะไรจ้าเลือกเลยค่ะ ครับ อาฮอทดอกข้าวเหนียวน้ำเอาถ้วยใหญ่นะ เทเลย อืม
เอาน้ำเดี๋ยวลูกตักเอาเองเลย
ขอบคุณครับ
กินแต่เช้าเลย
ไปแล้วแต่อยากกินกลับมาหากินอีก ค่ะเอาฮอทดอกค่ะห้าบาท
เอาเลยลูกตักเอาเลย
เอาหยิบเลยค่ะห้าบาทจ้า ห้าบาทห้าบาททุกอย่างลูกน้ำไข่มุกมะม่วงห้าบาทหมดเลยเอาไหนหยิบเลยลูก เอานิดเดียวนิดเดียวพี่ใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดอ่าถุงละห้าบาทลูกมะม่วงตักพริกเกลือลูก
พริกเกลือถึงจะอร่อย
อ่า เงินทอนครับขอบคุณครับยังไม่ชอบกินน้ำแข็งด้วยอร่อยนะวันนี้ ห้าบาท
ไปโรงเรียนไหมวันนี้
<laughs> ได้หยิบเลย
ไม่ต้องเอาแล้วลูกไปโรงเรียนอ่ะ
เอาทำไม ขอบคุณค่ะ ค่ะหนูเอากี่แก้วแก้วเดียวค่ะลูก มีค่ะตักเลยตักใส่นิดนึงแล้วก็ตักใส่ไงลูก ค่ะ ห้าบาทจ้าตักพริกเกลือเลยนะจ๊ะ เสีย เอามะม่วงเอากี่ถุงดีหมดแค่นี้แล้วลูก ครับตักพริกเกลือเลยลูก ขอบคุณครับ จ้า แล้วแต่เลย เอาละค่ะ เอาอะไรคะ หยิบเลย ค่ะ ตักเองเลยนะคะ
จะมาอะไรเงี้ย
อ่ามะม่วงถุงสุดท้ายแล้วจ้า ไข่มุกมาตักเองเลยนะคะ สองช้อนลูก
ช้อนเดียวพอ
อ่าค่ะค่ะอย่างนั้นก็ได้ น้ำโกโก้ไหม
เอา
มาทำเองเลย
เอา
ตักไข่มุก
เดี๋ยว
อันไหนมุกตักสองช้อนตักเลย แก้วห้าบาทไข่มุกตักเองสองช้อนนะคะ
อันดับเยอะ
ห้าบาทหรือสิบบาท หนูซื้อแค่สิบบาทไม่ใช่เหรอ หนูเอาแบงค์ยี่สิบให้พี่ใช่ไหม
ๆเอาเหรียญ
เดือนสิบ หนูซื้อมะม่วงถุงนึง แล้วน้ำนี่เดี๋ยวค่อยจ่ายใช่ไหม
ใช่
โอเค
นะสิบบาทจากการทอน เฮ้ยอ้วนนะ แล้วก็มันจะได้พักนะ
จ้า เอาอะไรหยิบเลย ฮะ